ในภาพรวมของจังหวัดชุมพร ท่านผู้ว่าการจังหวัดชุมพรนะครับ ก็มีมาตรการที่ เข้มงวด การเข้าจังหวัดชุมพรนะครับ จะมี คิว อาร์ Code Safe ชุมพร และมีมาตรการของจังหวัด ถ้ามาจากพื้นที่เสี่ยงก็จะต้องมีผลการตรวจ Rapid Test หรือว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ อย่างน้อย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ในการดำเนินการป้องกันนะครับการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ บริษัทชุมพรอุตสาหกรรม น้ำมันปาล์มจำกัดมหาชน หรือ CPI นะครับให้ความร่วมไม้ร่วมมือแก่พี่น้องประชาชนในภาพรวมของจังหวัดเป็นอย่างดียิ่งนะครับ ในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรอำเภอท่าแซะเรามีอยู่ สอง จุดใหญ่ๆนะครับ Community Isolation นะครับจะอยู่ที่วัดถ้ำพุตะเคียน หมู่ที่ แปด ตำบลสลุยนะครับสามารถรองรับผู้ป่วยได้ประมาณ หนึ่งร้อย คน Local Quarantine ตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านร้านตัดผมหมู่ที่ สี่ ตำบลสองพี่น้อง CPI ได้สนับสนุนอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน ก็ขอขอบคุณนะครับบริษัท CPI ที่ได้ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรได้อย่างดีเยี่ยมครับ
ครับเดี๋ยวช่วยเตรียม อุปกรณ์นะครับทางการแพทย์นะครับแล้วก็น้ำดื่มนะครับ แล้วก็ ช่วยเตรียมรถนะครับนำไปที่ แอล คิว สองพี่น้องนะครับแล้วก็ที่ ซี ไอ ผู้ตะเคียนด้วยนะครับขอให้ดำเนินการจัดการให้เรียบร้อยด้วยครับ
เมื่อสถานการณ์คับขัน จะมีลูกหลานพี่น้องของเราที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงอยู่ต่างจังหวัดเดินทางกลับภูมิลำเนาก็เลยทำให้เกิดปัญหาเกิดคลัสเตอร์ขึ้นมาหลายที่ในครอบครัวเพราะไม่มีการเตรียมการในเรื่องของการเข้าที่กักตัวทำให้เกิดความร่วมไม้ร่วมมือกันหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นท้องที่สาธารณสุขตลอดถึงพี่น้องประชาชนและที่สำคัญได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดียิ่งในส่วนของอุปกรณ์และก็สิ่งของต่างๆจากบริษัทชุมพรอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนซึ่งอยู่ในพื้นที่ของเราเป็นสัญลักษณ์หนึ่งในความร่วมไม้ร่วมมือของหลายภาคส่วนนะครับระหว่างเอกชน ชุมชนและก็ประชาชนกับพวกเราครับ
มีความเป็นห่วงนะครับว่าวันนี้สถานการณ์นี้จะไปหยุดเมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบ ต้องขอขอบคุณทางรพสตทั้งสามแห่งนะครับที่ได้เสนอแนะดูแลในมาตรการวางแผน ในการควบคุมเป็นอย่างดีรวมทั้งวันนี้จะเห็นว่ามีเตียงมีมุ้ง จาก CPI ได้ให้การสนับสนุนมานะครับดูแลซึ่งเราถือว่าสองพี่น้องเราไม่ทิ้งกันหรือว่าคนชุมพรเราไม่ทิ้งกันผมต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนเป็นอย่างสูงครับ
ภาษีเครือข่ายที่เข้ามาดูแลสนับสนุนโดยเฉพาะโรงงานปาล์มเข้ามาดูแลสิ่งที่ขาดทางเจ้าหน้าที่ของโรงงานปาล์มเนี่ยเข้ามาอยู่ตลอดเวลาที่เราดำเนินการจนมืดจนค่ำมีอะไรขาดเหลือก็สนับสนุนมาอย่างเต็มที่นะครับผมในนามองค์การบริหารส่วนตำบลสลุย ต้องขอขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนนะครับ
จากสถานการณ์โควิดทุกคนก็ได้รับผลกระทบ บริษัทก็ได้รับผลกระทบ เช่นกันนะครับแต่สิ่งที่ ทุกคนจะต้องช่วยเหลือกันเพื่อจะให้ผ่านพ้นความลำบากนี้ไปให้ได้พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือให้กับสังคมบริษัทหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะพาสังคมที่จะให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนรวมทั้งผู้ป่วยญาติของผู้ป่วยและก็บุคลากรทางการแพทย์อสมเจ้าหน้าที่ด่านหน้าทุกๆคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน